สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ OKMD Family ค่ะ ดิฉันไมค์ฤทัยรัตน์คือเครือค่ะ วันนี้จะมาชวนคุยเรื่องธุรกิจสัตว์เลี้ยงนะคะ ซึ่งจะเห็นได้ว่าไลฟ์สไตล์ของการเลี้ยงสัตว์นะคะ ในปัจจุบันเนี่ยเปลี่ยนจากสัตว์เลี้ยงในบ้านนะคะ เป็นเลี้ยงเป็นเพื่อนรักเหมือนลูกเหมือนคนในครอบครัวเลยค่ะสำหรับสัตว์เลี้ยงยอดนิยมนะคะ ก็ยังเป็นน้องหมาค่ะที่เป็นอันดับหนึ่งนะคะ และเทรนที่ไล่ต่อกันมาเลย ก็จะเป็นน้องแมวค่ะที่ไล่กันมาติดๆด้วยความน่ารักน่าเอ็นดูของสัตว์เหล่านี้นะคะ เจ้าของเนี่ยยอมจ่ายเงินสูงขึ้นให้กับน้องหมาน้องแมวค่ะทำให้ธุรกิจสัตว์เลี้ยงเนี่ยเติบโตขึ้นเรื่อยๆค่ะ เช่น ศูนย์ดูแลสุขภาพสัตว์เลี้ยงครบวงจร ร้านขายอาหารเสริม ร้านของเล่นนะคะ หรือว่าร้านขายเสื้อผ้าหรือว่าเครื่องประดับ สตูดิโอถ่ายภาพค่ะ ธุรกิจเสริมสวย บริการอาบน้ำตัดขน หรือว่าจะเป็นคาเฟ่น้องหมาน้องแมว หรือว่าจะเป็นโรงแรม ศูนย์รับฝึกนะคะ ศูนย์รับเลี้ยงค่ะ แล้วก็ยังมีฌาปนกิจสัตว์เลี้ยงด้วยค่ะ รวมถึงประกันภัยของสัตว์เลี้ยงที่กำลังเติบโตในธุรกิจในบ้านเราค่ะ ทีนี้เรามาดูปัจจัยที่ส่งผลต่อตลาดสัตว์เลี้ยงกันนะคะสำหรับข้อแรกนะคะก็คือจำนวนครอบครัวของคนสมัยใหม่เนี่ยจะเป็นครอบครัวเดี่ยว แล้วก็เป็นคนโสดมากขึ้นค่ะ ข้อ2เนี่ย ก็คือจำนวนคนที่แต่งงานเนี่ยมีลูกน้อยลง และปัจจุบันเนี่ยสังคมไทยเนี่ยก็จะเป็นสังคมผู้สูงวัยทำให้มีวัยเกษียณเยอะขึ้น ก็อยากจะหาเพื่อนสำหรับคลายเหงาค่ะ 3เนี่ยก็จะเป็นการที่เรารักสัตว์เนี่ยเหมือนลูกหรือเหมือนคนในครอบครัวนะคะ ก็จะยอมที่จะลงทุนค่าใช้จ่ายที่สูงขึ้นค่ะ ข้อ 4 นะคะ พฤติกรรมของผู้บริโภคเปลี่ยนไป เพราะว่า work from home กันมากขึ้นจากสถานการณ์โควิด -19 นะคะ ก็ทำให้คนอยู่บ้านกันมากขึ้น มีเวลาอยู่กับน้องหมาน้องแมวกันมากขึ้นใช่ไหมคะ แล้วมีเวลาหาข้อมูลหรือว่าสั่งซื้อของออนไลน์กันมากขึ้นค่ะ ค่ะ เมื่อกี้ก็ได้ฟังปัจจัยที่ทำให้ตลาดของสัตว์เลี้ยงเติบโตไปแล้วนะคะ คราวนี้มาฟังถึงโอกาสเติบโตของธุรกิจสัตว์เลี้ยงแสนรักค่ะสำหรับข้อแรกเนี่ยก็คือธุรกิจสัตว์เลี้ยงเนี่ยกำลังเติบโตปีละ 10-15% เลยนะคะ ข้อ2เนี่ยก็คือโลกโซเชียลเนี่ยทำให้การเลี้ยงสัตว์เนี่ยง่ายขึ้น เพราะว่าทำให้เจ้าของเนี่ยสามารถพูดคุยเรื่องสัตว์เลี้ยงกับผู้คนหรือว่าเพจต่างๆที่เปิดรับปัญหานะคะได้ตลอดเวลาค่ะ 3 ก็มีบริการต่างๆ เพื่อความสะดวกสบายมากขึ้น อย่างเช่น Delivery นะคะ ตัดขนอาบน้ำสุนัขถึงบ้าน โรงแรมสัตว์เลี้ยงนะคะ หรือว่าจะเป็นแท็กซี่ที่สามารถรับส่งน้องหมาน้องแมวนะคะ หรือว่าจะเป็นของเล่นค่ะ ข้อ 4 นะคะ เราสามารถสั่งซื้อของหรือบริการเนี่ยผ่านออนไลน์มากขึ้นนะคะ และข้อ 5 ค่ะ ศูนย์การค้าหลายแห่งเนี่ยก็เปิดบริการรับฝากสัตว์เลี้ยงค่ะในช่วงที่เราไปช้อปปิ้งถ้าใครกำลังมองหาโอกาสในการลงทุนหรือว่าทำธุรกิจนะคะ วันนี้มามี 5 ธุรกิจสำหรับสัตว์เลี้ยงที่กำลังเป็นที่นิยมมาแนะนำค่ะ มีอะไรกันบ้างลองไปฟังกันดูค่ะ ข้อ1นะคะ ธุรกิจขายอาหารและขนมสำหรับสัตว์เลี้ยงนะคะ ธุรกิจนี้ถือว่ามีอัตราเติบโตมากที่สุดเลยค่ะ โดยเฉพาะธุรกิจอาหารสุขภาพนะคะ หรือว่าขนมเพื่อสุขภาพที่ทำให้น้องเนี่ยมีสุขภาพดีขึ้นเนี่ย ก็เป็นเทรนด์ที่กำลังนิยมนะคะ และข้อสำคัญค่ะ การขายอาหารสำหรับสัตว์เลี้ยงเนี่ยจะต้องขออนุญาตจากกรมปศุสัตว์ก่อนนะคะ ข้อ2นะคะ ธุรกิจคาเฟ่สัตว์เลี้ยงนะคะ ตอนนี้ถือว่าเป็นเทรนด์ที่กำลังมาเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจคาเฟ่น้องหมาน้องแมวนะคะ ยิ่งร้านที่มีบรรยากาศดีๆ อาหารอร่อยนะคะ แล้วก็มีน้องแมวหรือว่าน้องหมาน่ารักน่ารักนะคะ เอาเป็นจุดขายสำหรับดึงดูดลูกค้าเข้าร้านค่ะ เรียกว่าเป็นธุรกิจตอบโจทย์นะคะสำหรับคนรักสัตว์แต่ว่าไม่สามารถเลี้ยงที่คอนโดหรือว่าที่พักได้นะคะ ก็เป็นธุรกิจที่น่าลงทุนอีกอย่างนึงค่ะ 3. ธุรกิจอาบน้ำและตัดขนนะคะ มาตอบโจทย์เรื่องความสวยงาม และก็ความสะอาดของสัตว์เลี้ยงของเราค่ะ ซึ่งมีปัจจัยที่สำคัญก็คือ เราต้องรู้เรื่องเกี่ยวกับสุนัขหรือว่าน้องแมวนะคะ อย่างเช่น ตัวสายพันธุ์ ต้นกำเนิด หรือว่ารูปทรงของน้องหมาน้องแมวนะคะ ว่าจะตัดยังไง สภาพเส้นขนก็เป็นเรื่องสำคัญค่ะ ที่เราช่างเนี่ยจะต้องมีความรู้ความชำนาญนะคะ แล้วก็ต้องรู้จักนิสัยว่าความดุร้ายหรือว่าพฤติกรรมของน้องค่ะ เพื่อจะได้ตัดแต่งขนน้องได้ง่ายขึ้นนะคะ และอีกอย่างค่ะ ช่างเนี่ยจะต้องมีความรู้ความสามารถเกี่ยวกับอุปกรณ์ในการตัดแต่งขนด้วยนะคะ เพื่อให้เหมาะสมกับ สุนัขแต่ละสายพันธุ์ค่ะ ที่สำคัญนะคะ จะต้องมีการผ่านการอบรมหลักสูตรในการตัดขนสุนัขด้วยค่ะ และยิ่งมีบริการในการดูแลหรือว่าตัดขน Delivery ถึงบ้านเนี่ย ก็อาจจะทำให้ธุรกิจเนี้ยเพิ่มยอดขายได้มากขึ้นค่ะ 4 นะคะ ธุรกิจขายเสื้อผ้าและเครื่องประดับสัตว์เลี้ยงค่ะ สำหรับใครที่ยังคิดไม่ออกนะคะว่าจะเริ่มขายสินค้าอะไรนะคะ ไม่ขอแนะนำค่ะสำหรับขายเสื้อผ้าน้องหมาก่อนเลย เพราะว่ากำลังเป็นที่นิยมมากค่ะสำหรับอุปกรณ์อื่นๆที่ไม่ใช่เสื้อผ้าหรือว่าชุดนะคะ ก็ยังมีแว่นตาค่ะ ผ้าพันคอ หรือว่าปลอกคอต่างๆของน้องหมาน้องแมวนะคะ ของเล่นสัตว์เลี้ยงค่ะ ก็เรียกว่าเป็นที่นิยมเหมือนกัน 5 ค่ะ ธุรกิจฝึกอบรมสัตว์เลี้ยงนะคะ สำหรับธุรกิจนี้กำลังเติบโตเป็นอย่างมากเลยนะคะ เนื่องจากเจ้าของสุนัขเนี่ยจำนวนมากเนี่ยก็อยากจะฝึกอบรมให้สุนัขเนี่ยเชื่อฟังคำสั่งนะคะ ก็ได้มีการส่งไปในศูนย์ฝึกอบรมนะคะ ซึ่งก็จะมี2แบบนะคะ ก็คือเป็น Delivery มาฝึกอบรมที่บ้านเป็นตัวต่อตัวนะคะ หรือว่าจะเป็นฝึกแบบกลุ่มนะคะ ที่สถานฝึกอบรมนะคะ ซึ่งธุรกิจนี้ในประเทศไทยก็กำลังได้รับความนิยมค่ะ และนี่ก็เป็นบางส่วนของธุรกิจสัตว์เลี้ยงนะคะ ที่มายมาแนะนำในวันนี้ค่ะ และตอนนี้นะคะทาง OKMD มีการจัดประกวดคลิปน่ารักน่ารักนะคะ ในหัวข้อสุนัขกับโครงการประกวดคลิปนะคะ ของดีบ้านฉัน 2021 ท่านที่สนใจนะคะ สามารถส่งคลิปน้องหมานะคะ ในความยาว 3-7 นาที ส่งได้ตั้งแต่วันนี้จนถึง 15 กรกฎาคมค่ะ สามารถดูรายละเอียดได้ที่ www.okmd.or.th และแฟนเพจ Facebook OKMD ค่ะ และฝากติดตามสาระดีๆ จากรายการ OKMD Family ค่ะ ผ่านทางเว็บไซต์และ Facebook Fanpage ของ OKMD วันนี้มายขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ